ธรรมะสวัสดีค่ะนักเรียน เจอกันอีกแล้วนะคะ หน่วยที่2อาหารและโภชนาการเป็นชั่วโมงที่3ชั่วโมงนี้จะเป็นการประกอบอาหารนะคะ ครูจะมีตัวอย่างในการประกอบอาหาร ครูมีตัวอย่าง การทำต้มยำไก่น้ำใสให้นักเรียนได้รับชมนะคะ เป็นอาหารต้านโควิดนะคะ ยุคนี้เราควรจะรับประทานอาหารที่มันป้องกันตัวเองด้วยนะคะ เมื่อนักเรียนชมจบแล้วเนี่ย นักเรียนก็ต้องคิดวิเคราะห์ ที่บ้านนักเรียนว่ามีอะไรที่สามารถประกอบอาหารได้บ้าง นะคะ ถ้าไม่มีก็จดดูซิว่าเราจะต้องซื้ออะไรเพิ่มนะคะ นั่นเป็นการ คิดวิเคราะห์ในการประกอบอาหารก่อนนะคะ ทีนี้พอนักเรียนเริ่ม ประกอบอาหารเนี่ย นักเรียนต้องถ่าย คลิปเอาไว้ไม่เกิน 5 นาทีนะคะ แล้วก็ภาพนิ่ง 3 รูป ภาพนิ่งเนี่ยต้องเริ่ม ภาพที่1จะเป็นการ เตรียมประกอบอาหารนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ภาพที่2คือในขณะที่เราปรุงอาหาร แล้วก็ภาพที่3เป็นการที่เราประกอบอาหารเสร็จแล้วจัดจาน ถ่ายรูปเอาไว้นะคะ แล้วนักเรียนก็อย่าลืมเขียนชื่อเลขที่ส่งลงอัลบั้ม นะคะ อัลบั้มวันนี้นะคะ 30 กค นะคะ งานนี้เป็นงานปฏิบัตินะคะ ที่บ้านนักเรียนเนี่ยมีอะไรนักเรียนก็ดูว่าอะไรที่สามารถประกอบอาหารได้บ้าง ครูจะมีตัวอย่างเมนูประกอบเมนู ให้นักเรียนได้ดูนะคะ เมนูอาหารต้านโควิด ต้มยำไก่น้ำข้น ต้มยำไก่น้ำใส ซุปมันฝรั่ง ซุปไก่นะคะ นักเรียนจะเปลี่ยนจากไก่เป็นหมูก็ได้นะคะ เป็นอย่างอื่นก็ได้ที่เป็นเนื้อสัตว์อย่างอื่นก็ได้ที่นักเรียนชอบนะคะ แกงเลียงผักรวม ถ้าใครชอบผักก็ทานอันนี้ได้ นักเรียน ไม่จำเป็นจะต้อง ประกอบอาหารนี้ก็ได้ อันนี้ครูแนะนำหมายถึงว่า เมื่อนักเรียนอยู่บ้านเนี่ย นักเรียนสามารถหาซื้อมาทานได้นะคะ ต่อไปไก่ผัดขิง นักเรียนไม่ชอบไก่ นักเรียนก็ใส่หมูก็ได้นะคะ แกงส้มผักรวม คิดว่านักเรียนคงทานเป็นเนาะ แกงส้มอะไรก็ได้นะคะ และเมนูที่นักเรียนเจอบ่อยๆ ไข่เจียวนะคะ ไข่เจียว แต่ว่าไข่เจียวเนี่ยนักเรียนควรจะใส่หอมแดงลงไปบ้าง นะคะ หอมแดงหรือว่าหอมหัวใหญ่ก็ได้ นะคะ ใส่ลงไปเพื่อให้ตัวเองได้สารอาหาร แล้วก็ หัวหอมเนี่ยแก้หวัดนะคะ แก้เชื้อไวรัสได้ และนี่ผัดมะเขือ มะเขือเปราะหรือมะเขือยาวก็ได้ใส่ใบโหระพา ในนี้มีใส่หมูด้วยหมูสับ นักเรียนจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบ นะคะอ่ะเมนูวันนี้ที่ครูจะมีตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะ คือ ต้มยำไก่น้ำใสดูวัตถุดิบ นักเรียนต้องเขียนวัตถุดิบ ของตัวเองด้วยนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง มีครูใช้ปีกไก่กลาง แล้วครูก็เสริมไปด้วย เครื่องในด้วย เครื่องข่าตะไคร้ใบมะกรูด ในนี้มีพริกด้วย ถ้านักเรียนไม่อยากทานเผ็ด นักเรียนก็ไม่ต้องใส่พริกนะคะ มีเห็ดหอม แต่ในการประกอบอาหารของครูเนี่ยไม่มีโทษทีไม่ใช่เห็ดหอมนักเรียนเห็ดฟาง ครูไม่ได้ใช้เห็ดฟาง เพราะว่าหาซื้อยาก ครูเลยใช้เห็ด รวม เห็ด3อย่าง มีเห็ดหอม เห็ด ออริจิน แล้วก็เห็ดอะไร เห็ดนางฟ้าหรือเห็ดฮิตาเกะอะไรนี่แหละครูไม่รู้จักชื่อ นะคะ ต่อไปใส่มะเขือเทศให้สีสันสวยงาม แล้วก็เพิ่มรสเปรี้ยว นะคะ เกลือป่น นะคะ บ้านครูเนี่ยจะใช้ดอกเกลือ ดอกเกลือคือเกลือที่อยู่บนหน้าเกลือก่อนที่เขาจะเอาเกลืออื่นๆ ที่เหลือไปขัดสีชวีวันนะคะ น้ำปลาในนี้ครูเอาภาพให้ดูแล้วแต่เลือกแล้วกัน บ้านนักเรียนใช้น้ำปลายี่ห้ออะไรก็ใช้อันนั้น น้ำตาลนะคะ มะนาว มะขามเปียก บางคนไม่ชอบใส่มะขามเปียก ชอบใส่แต่มะนาวก็ได้ ไม่ต้องใส่มะขามเปียก ใบสะระแหน่ ผักชีฝรั่ง และก็น้ำเปล่า นะคะ อุปกรณ์ที่เราใช้นะคะ ก็จะมีหม้อของครูจะหม้อใหญ่หน่อยนะ เพราะว่าบ้านครูต้มไก่เป็นกิโลเลย เพราะบ้านครูมีเยอะ มีช้อนตวง ครูก็ใช้ช้อนทานข้าวนี่แหละนะคะ ช้อนกาแฟที่เราใช้ทานกินกันนี่แหละ ชามสำหรับใส่ไก่ เขียง มีดนะคะ อ่ะ ลำดับต่อไป นักเรียนรับชมคลิปได้เลยนะคะ